อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้ก็เป็นคาบที่ 34 ของวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ ครูให้ทำแบบฝึกหัด 2.1.21 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 นะคะ ซึ่งข้อที่ 3 อยู่ในหน้าที่ 58 และข้อที่ 4 อยู่ในหน้า 59 ครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ มาดูกัน ข้อที่ 3 โจทย์ก็คือ รตีทำงานได้เงินเดือนเดือนละ 28,000 บาท จ่ายค่าผ่อนบ้านเดือนละเศษ3ส่วน7ของเงินเดือนที่ได้รับ ที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว รตีเหลือเงินใช้จ่ายส่วนตัวเดือนละกี่บาทนะคะ เราก็วาดแท่งโมเดลบาร์โมเดลขึ้นมาก่อนนะคะ เป็นเงินเดือนของรตีก็คือ 28,000 นะคะ นี่คือเงินเดือนของรตี เงินเดือน 28,000 บาท แล้วก็จ่ายค่าผ่อนบ้านเศษ3ส่วน7ค่ะ แบ่งบาร์โมเดลนี้ออกเป็น7ส่วนนะคะ เท่าๆกัน 7ส่วน แล้วก็จ่ายค่าผ่อนบ้านเศษ3ส่วน7ระบายสีไป3ส่วนจาก7ส่วนค่ะ ส่วนที่ระบายสีนี้คืออะไรคะ คือค่าผ่อนบ้าน เศษ3ส่วน7ของเงินเดือน คราวนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์ เขาต้องการทราบอะไร ต้องการที่จะทราบว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเหลือเงินกี่บาทใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอา 28,000 ลบกับส่วนที่จ่ายค่าผ่อนบ้านค่ะ ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าเท่าไหร่ เราจ่ายค่าผ่อนบ้านไปเท่าไหร่คะ 28,000 คูณด้วยเศษ3ส่วน7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ แต่ทราบว่านี่แหละ 28,000 คูณกับเศษ3ส่วน7นะคะ นี่คือค่าผ่อนบ้าน วิธีทำเนี่ยอันดับแรกนะคะ นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาเลยค่ะ ราตรีทำงาน ได้รับเงินเดือน เดือนละ 28,000 บาท สิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ ต่อไป จ่ายค่าผ่อนบ้าน จ่ายค่าผ่อนบ้าน เดือนละ เศษ3/7 บาท เศษ3/7ของเงินเดือน นะคะ คำว่าของเนี่ยทำให้เราทราบเลยว่าข้อนี้ต้องเอามาคูณนะคะนักเรียน ทำการคูณก่อนเพราะว่าอยู่ในวงเล็บนะคะ ที่เหลือ ราตรีเราต้องทราบก่อนว่าราตรีผ่อนบ้านเท่าไหร่ ราตรีผ่อนบ้าน ก็คือ 28,000 คูณด้วยเศษ3/7เท่ากับ 7 ไปตัดกับ 28 ได้ไหม 7 อะไร 28 74 ใช่ไหมคะ ถูกต้อง 7 1 7 7 4 28 แล้วก็ 0 อีก 3 ตัวนะคะ ก็เป็น 4,000 4,000 4,000 คูณกับ 3 ก็เท่ากับ 4 3 12 เป็น 12,000 บาทนะคะ นี่คือค่าผ่อนบ้าน ต่อไปต้องการทราบว่ารตีเหลือเงิน กี่บาท รตีเหลือเงิน ค่าใช้จ่าย ส่วนตัว ก็เอา 28,000 28,000 ลบ 12,000 เท่ากับเท่าไหร่คะ 16,000 บาท ข้อนี้ตอบได้เลยค่ะ ตอบ 16,000 บาท ฝากนักเรียนทำข้อที่ 4 ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม